เอามาดูข่าวเรานะครับก็แน่นอนครับตอนนี้มีประเด็นเรื่องราวของคุณครูที่เพชรบูรณ์นะครับคุณผู้ชมครับ นุ่งสั้นนั่งไลฟ์เขาบอกหวิวเหลือเกินเอาลองดูหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
คนละหนึ่งเล่ม
นี่
เอาไหมกูเล่มหนึ่งดิไอ้ติวไอ้ติว
เอาดู
กูเล่มหนึ่งติวไอ้ติวไอ้ติววะติวฮะติวโอ้ยติวเตอร์เหรอมึงอ่ะไม่น่าจะติวเตอร์นะ อ่ะใครได้แล้วให้เปิด ใครได้แล้วนะคะให้นักเรียนเปิดหน้าที่
นี่ครับคุณผู้ชมครับคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เรียกว่าวงการครูฉาวอีกแล้วนะครับจากกรณีที่เพจอีซ้อขยี้ข่าว3ครับเขาได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอนะฮะซึ่งระบุว่าเป็นครูคนหนึ่งครับกำลังนั่งสอนหนังสือเด็กนักเรียนอยู่ในห้องแต่ปรากฏว่ากลับไลฟ์ TikTok ไปด้วย โดยครูรายนี้ครับสวมเสื้อโปโลแล้วใส่กระโปรงสั้นนะปรากฏว่าระหว่างที่ไลฟ์สอนหนังสืออยู่ครับครูเนี่ยนะฮะนั่งอ้าขาครับแล้วหันหน้าเนี่ยไปทางกล้องแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ เพื่ออะไรนี่นะฮะทำให้กระโปรงคุณผู้ชมครับมันถลกขึ้นไปแล้วฮะ จนกระทั่งไปเห็นในหว่างขาซึ่งมีคนเนี่ยเข้ามาส่งของขวัญแล้วก็ให้รางวัลจำนวนมากนะครับบอกแหมครูนี่ฮะให้ของขวัญแบบนี้ครับเมื่อโซเชียลเองได้มีการเผยแพร่ภาพนี้ออกไปครับทำให้มีผู้ที่มาแสดงความเห็นเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์นะครับถึงพฤติกรรมของครูสาวรายนี้ ซึ่งดูจากหนังสือที่เรียนที่สอนในชั้นป .5 ก็น่าจะเป็นครูประถมแล้วครับแล้วก็บอกว่าแหมมันไม่เหมาะสมเลยในความเป็นครูมีทั้งครูสมัยนี้นี่เห็นแล้วปวดหัวนี่ เขาแสดงความคิดเห็นกันมานะครับแล้วเด็กในห้องจะไม่เห็นหรือไงทำแบบนี้ครูต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้เด็กบางรายก็บอกว่าคนแบบนี้เยอะแล้วเดี๋ยวนี้นะอย่าเรียกว่าครูเลยเหมือนกับแอบอ้างอาชีพไม่มีจิตสำนึกในสัมมาอาชีพเลยอีกรายหนึ่งบอกว่าไล่ออกสถานเดียวคิดจะทำแหกและโชว์แบบนี้ให้ไปทำอาชีพอื่นเถอะอย่าเป็นครูเลย เนี่ยครับสำหรับโพสต์นี้ผู้ชมครับล่าสุดนะครับถูกลบไปเรียบร้อยนะครับเพราะถือว่าเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับรวมถึงข้อความที่ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นครูที่โรงเรียนที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผู้ชมครับ
ค่ะทีมข่าวสอบถามไปที่ผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาเพชรบูรณ์ทั้ง3เขตแล้วก็ศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ยังไม่ทราบนะคะว่าเป็นครูโรงเรียนไหนแล้วสังกัดอยู่หน่วยงานใด แต่เรื่องนี้ทางผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการและโฆษกของกระทรวงค่ะคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติบอกว่าขณะนี้สพฐ.กำลังตรวจสอบว่าอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์หรือเพชรบุรีเนื่องจากคลิปถูกลบไปก็เลยทำให้ตามยากเบื้องต้นต้องตั้งกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงว่าลักษณะโชว์วิวของครูเข้าข่ายผิดวินัยร้ายแรงไหมแล้วก็ต้องดูเนื้อหาด้วยว่าสอบไปในทางเพศด้วยหรือไม่
สพฐ.ก็กำลังตามหาต้นทางนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าของเนี่ยเขาลบคลิปไปแล้วนะครับ แต่ก็สันนิษฐานว่าน่าจะอยู่แถวเพชรบูรณ์ อะไรเพชรบุรีอะไรทำนองเนี้ยนะครับ ครับ
การโชว์หวิวอะไรแบบนี้เข้าข่ายผิดวินัยร้ายแรงจะต้องยังไงบ้างคะ
ทำลักษณะนี้เนี่ยก็ต้องโดนตั้งกรรมการสอบ แต่ถ้าเกิดว่าผิดวินัยร้ายแรงเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็นเพิกถอนใบอนุญาตแล้วก็ให้ออก อาจจะไม่ถึงกับไล่ออกครับ
แต่เท่าที่ดูแล้วก็มันครบองค์ประกอบไหมคะว่าผิดวินัยร้ายแรง
ครับ เท่าที่ดูจากเนื้อหาจากอะไรเนี่ยนะครับ มันก้ำกึ่งมันใช้วิจารณญาณได้ว่าร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรง อาจจะตักเตือน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการกระทำที่บ่อยแล้วส่อไปทางเพศทางอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็ถ้าอันเนี้ยก็เข้าข่ายร้ายแรง แต่เท่าที่ดูองค์ประกอบอย่างเช่นโชว์หวิวโชว์อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะผิดวินัยแต่อาจจะไม่ถึงขั้นร้ายแรงครับ คือยังให้โอกาสปรับตัวได้
นี่ครับคุณผู้ชมครับก็ เรียกว่าเป็นประเด็นนะฮะที่หลายคนเขามองแล้วเขาบอกว่ามันไม่เหมาะสมเลย เนี่ยนะครับ โอ้
แต่กระโปรงมันร่นขึ้นไปสูงเหมือนกันนะคะ สูงมาก
สูงมากก็เห็นหมดละคุณผู้ชมเอาตรงเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ดูสิระหว่างสอนอยู่นะ
ค่ะ
มันฟิลอะไรเนี่ย โอเค